ชวนคุณผู้ชมไปอุดหนุนงานไม้ฝีมือของอดีตคุณครูที่เขาเกษียณอายุราชการแล้วในเช้าวันนี้นะครับ แต่ว่าคุณครูท่านนี้อดีตคุณครูนะครับยังคงมีไฟในการทำงาน แล้วก็เลือกที่จะสานต่อภูมิปัญญาโบราณ ด้วยการทำผลิตภัณฑ์งานไม้ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวเขียง แล้วก็อีกหลากหลายนะครับ เหล่านี้เพื่อสร้างรายได้ ขณะเดียวกันก็เป็นการออกกำลังกายในวัยสูงอายุอีกด้วยครับ โดยผลิตภัณฑ์งานไม้ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายขูดมะพร้าว เก้าอี้ ม้านั่งหรือว่าเขียง เป็นงานแฮนด์เมดของนายสมมิตรโจมเนียว หรือว่าลุงมิตร อดีตคุณครูวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ ชาวจังหวัดยะลาที่ใช้เวลาว่างหลังจากเกษียณ สานต่องานไม้โบราณที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ เน้นผลิตของใช้ใกล้ตัว เลือกใช้วัสดุจากไม้ท้องถิ่น จากป่าแถวแม่ลาน ไม้สะเดากระถิน แล้วก็ตะเคียน ผ่านกระบวนการทำแบบดั้งเดิม ออกแบบตัดไม้ขัด ประกอบโดยใช้แรงมือเป็นหลักครับ โอ้โห ยังแข็งแรงมากเลยนะ คุณลุงมิตรเนี่ยบอกว่าด้วยความที่ชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็มีสายเลือดช่างไม้ ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ จึงตัดสินใจเริ่มทำงานไม้เมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนแรกก็ทำเล่นๆ โดยทำแบบง่ายที่สุดก็คือเป็นม้านั่ง ตามมาด้วยกระต่ายขูดมะพร้าว ตามมาด้วยเขียง หนังสติ๊ก ด้ามจอบ พร้า ขวาน แต่ทีนี้พอนานๆนะครับ ก็มีตลาดเอาไปจำหน่ายนะทำให้มีกำลังใจที่จะทำต่อไป โดยสินค้าที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็คือกระต่ายขูดมะพร้าวครับ ที่ยังเป็นที่ต้องการของชาวบ้าน และก็ปัจจุบันเนี่ยหาคนทำยากคุณ ซึ่งการทำงานไม้ไม่เพียงสร้างรายได้ที่เป็นรายได้เสริมเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาโบราณ และก็ส่งเสริมสุขภาพในวัยเกษียณอีกด้วย และผลงานก็ยังได้รับความนิยมจากผู้ที่เห็นคุณค่าของเครื่องมือไม้ที่เป็นแบบดั้งเดิมครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ งานไม้ของลุงมิตร ท่านสามารถที่จะ ไปซื้อได้นะครับ ที่ตลาดเกษตรยะลาในวันจันทร์และวันพฤหัสบดี แล้วก็ที่ตลาดคลองทราย ในตำบลยุโป โดยกระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยนะครับ ขายในราคา สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเขียงเล็กนะราคาเริ่มต้น สี่สิบ บาทครับ เก้าอี้ไม้ สามร้อยแปดสิบ บาท ม้านั่ง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าท่านอยากสนใจติดต่อไปที่คุณลุงมิตรก่อน เบอร์โทรศัพท์หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด ครับ ย้ำนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด ครับ
มาดู